เกนะคะอาปี
อะไรคะ
อาปีชื่อน้องเกนะคะ
ปลือไหนล่ะ
อาปีชื่อน้องเกนะคะช่วยตายค่ะ
ทำไมถึงสู้ตายอ่ะลูก
อืม คุณพ่ออาปีที่ทำงานคุณพ่อใช่ไหมคะ
ใครชื่ออะไรลูก
อาปี
มีที่ไหนล่ะไม่มี
คิดคิดเห็นอาปีมาที่ทำงานแม่
อาปือคือใครคะ
อาปี
อาปีอ๋ออาปีใช่ไหม
ใช
ใช่ใช่ใช่ค่ะอาปีอยู่ที่ทำงานพ่อค่ะ
่
บ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบายอาปี มันก็อยู่เดี๋ยวลงมานะอาปี น้อง
<laughs>
น้องอาปีชื่ออะไร ฮะ
ชื่อพี่นโมลูก
น้องน้องน้อง
พ่อไม่รู้พ่อจะรู้ได้ไงเอสไม่ถามอาปีเขาเองเลยลูก
ชื่อน้องนโม
อ๋อใช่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 โอเคบ๊ายบายก่อนลูก
บ๊ายบาย เอาเถียง